ไปดูกันที่การซักซ้อมแผนสำหรับการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ร่วมกับโรงแรม Centara หาดใหญ่ค่ะ ก็มีการจัดฝึกซ้อมประจำปีเพื่อเตรียมพร้อมรับมือเหตุการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ โดยเป็นการฝึกซ้อมร่วมกันค่ะ ระหว่างห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่กับโรงแรม Centara หาดใหญ่และก็ศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยอำเภอหาดใหญ่ได้มีการจัดฝึกซ้อมป้องกันอัคคีภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีคุณบรรจงร่มสงนะคะเลขานุการนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ก็ไปเป็นประธานในการสังเกตการณ์พร้อมด้วยนางจินตนามณีสุวรรณผู้จัดการกลุ่มสินค้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่แล้วก็คุณจิระพงษ์สังทองผู้จัดการฝ่ายห้องพักโรงแรม Centara หาดใหญ่และก็พนักงานในเครือร่วมกันในการฝึกซ้อมในครั้งนี้ โดยคุณจินตนาผู้จัดการกลุ่มสินค้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่บอกค่ะว่าการฝึกซ้อมดังกล่าวนี้นะคะเป็นการฝึกซ้อมตามแผนจำลองเหตุการณ์ไฟไหม้บริเวณชั้น สี่ โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีทั้งจากเจ้าหน้าที่ภายในห้างแล้วก็เจ้าหน้าที่ภายนอกค่ะได้ร่วมกันฝึกซ้อมอพยพหนีไฟจนสำเร็จลุล่วงตามแผนที่วางไว้ค่ะขณะที่ทางด้านนายจิรพงษ์สังทองผู้จัดการฝ่ายห้องพักโรงแรม Centara หาดใหญ่บอกค่ะว่าการฝึกซ้อมในครั้งนี้ถือเป็นสิ่งสำคัญค่ะที่ผู้ที่มีอาคารสูงทุกแห่งต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดค่ะซึ่งทางโรงแรม Centara หาดใหญ่ก็ให้ความสำคัญในด้านการรักษาความปลอดภัยเป็นอันดับต้นๆค่ะซึ่งการฝึกซ้อมแบบนี้นะคะจะเป็นการฝึกซ้อมใหญ่ประจำปีแต่ว่าก็มีการฝึกซ้อมย่อยเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วด้วยค่ะเดี๋ยวมีเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารทั้งสองท่านไปฟังกันดูค่ะ
เป็นการฝึกซ้อมประจำปีของเรานะคะ เหตุการณ์เรามีการสถานการณ์เหตุการณ์ขึ้นมา เพื่อเป็นการฝึกให้พนักงานเรารู้จักหน้าที่นะคะ แล้วก็เป็นความสร้างความปลอดภัยความเชื่อมั่นให้กับทีมงานเราด้วยนะคะ เราก็มีการจำลองเหตุการณ์ในการเกิดเพลิงนะคะ ที่ในสต็อกนะคะ มีการจำลองผู้ติดในในเพลิง แล้วก็การเข้าไปช่วยเหลือ จำลองในการที่มีลูกค้าแล้วเราต้องปิดการขายเชิญลูกค้าให้พ้นจากนั่นในในการที่จะมีอันตรายนะคะ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่มีผู้บาดเจ็บเราต้องปฐมพยาบาลอย่างไรนะคะ เพื่อให้ผู้บาดเจ็บนั้นได้ปลอดภัยและถึงโรงพยาบาลได้เร็วที่สุดนะคะ เรียนให้กับท่านลูกค้าทราบนะคะว่าทางห้างเองเลยนะคะ ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในทุกเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตรียมเตรียมพร้อมนะคะ การซ้อมเรื่องของการอพยพ หรือแม้แต่เหตุการณ์ต่างๆนะคะ เราก็จะมีการฝึกซ้อมกันอยู่เสมอ เพื่อให้พนักงานเราทุกคนรู้ว่าณมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริง ๆ เราจะต้องมีสถานการณ์ที่จะต้องช่วยเหลือกันอย่างไร ไม่ให้เกิดภาวะที่วุ่นวายนะคะ เพื่อเพื่อความมั่นใจนะคะ ฉะนั้นเราจึงต้องมีการฝึกซ้อมแบบนี้เป็นประจำอยู่เสมอค่ะ
ได้มีการประชุมเริ่มงานไว้ตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เพราะฉะนั้น <coughs> แผนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ซักซ้อมได้ตามตรงตามที่เราต้องการ ทุกอย่างก็คือตามกระบวนการที่เราประชุมไว้ ไม่มีอาจจะมีอะไรขลุกขลักนิดหน่อย แต่ว่าก็ แก้ไขได้หน้างานไม่มีปัญหาครับก็ถือว่าตรงตามแผนที่ต้องการครับ
วันนี้ผลการซักซ้อมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าอยู่ในขั้นเกณฑ์ดีพอสมควรครับผมทุกอย่างก็เรียบร้อยดีทั้งการประสานงานกับห้างแล้วก็ของโรงแรมก็เรียบร้อยทุกอย่างออกมาสวยงามครับผมอันนี้คือปกติเราจะเป็น แต่ละปีครับผมก็ปีหน้าเราก็จะซ้อมแบบนี้ครั้งหนึ่งแต่ระหว่างปีก็จะมีระหว่างปีก็จะมีซ้อมย่อยครับผม
ค่ะการซักซ้อมในวันนี้เรามีหน่วยงานไหนมาเป็นภาคีร่วมกับเราบ้าง
ก็ของเราเนี่ยเป็นในเครือของ Central Group ทุกก็คือเพราะฉะนั้นในบริษัทในเครือ Central Group ก็มีเข้ามาร่วมหมดเลยทั้ง ซี พี เอ็น ห้าง Central Robinson ไทยวัสดุ Power Buy ครับแล้วก็ Top ครับผม แล้วก็มีของหน่วยงานเทศบาลและหน่วยงานของดับเพลิงอันนี้เป็นหน่วยงานราชการที่เข้ามาร่วมครับผม
ค่ะซึ่งการซักซ้อมเมื่อวานนี้นะคะผลการซักซ้อมก็เป็นไปตามที่คาดค่ะทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ